สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วิธีดูพระสมเด็จวัดระฆังโดยรอตุลา ตอนที่หนึ่งร้อยแปด พระพิมพ์ใหญ่กรุวัดระฆัง ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ความงดงามของ การออกแบบ พระพุทธลักษณะ ต่อไปครับ ปูนปั้นโบราณ ลงรักบรรจุกรุวัดระฆัง ดูความเก่าของรัก สีน้ำตาลเป็นสีของรักเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ตังอิว ดูอย่างรักแห้งบางกรอบแตกหลุดครับ แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย นี่แหละครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ พระองค์นี้ล้างทำความสะอาดใช้น้ำเปล่าครับ อย่าลืมนะครับ สีน้ำตาลที่เห็นนี่คือสีของรักครับ ไม่ใช่สีของเนื้อพระ เนื้อพระเป็นปูนครับ ปูนขาว แห้งไหมครับ ดูง่ายๆครับ ขอท่านผู้ชมดูตรงที่ปลายไม้เนี่ยครับ เห็นไหมครับ นี่คือสีของยางรักที่เคลือบเอาไว้นะครับ ย้อนกลับไปชมได้ครับ วิธี ยางรักครับ วิธีลงรัก การปิดทอง การลงรักปิดทองที่องค์พระพุทธปฏิมากร น่าจะประมาณคลิปที่สามสิบเป็นต้นไปครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเห็นสภาพนี้ครับ เราจะไม่เห็นเม็ดทราย เพราะยังมีรักสีน้ำตาลเนี่ยเคลือบผิวอยู่ สีของเม็ดทรายก็จะเป็นสีๆนั่นแหละครับ นี่แหละครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ยังไม่เห็นเม็ดทราย สีเขียว สีส้ม สีนั้นสีนี้นั่นคือทรายแม่น้ำครับ ที่ตำผสมลงไปในกับปูน ถ้านำพระสภาพนี้ไปล้างใช้น้ำยาล้างจนเกลี้ยง จนเห็นผิวปูนขาวแล้วก็มีมองเห็นเม็ดทราย สภาพจะกลับมาแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วครับ แล้วก็จะกลายเป็นว่าท่านกำลังดู ปูนกับทรายครับ และท่านจะทราบอยู่เพียงคนเดียวว่าพระแท้หรือไม่ แบบนี้แหละครับ สำหรับผม งดงามมากครับ แท้อย่างไรรู้ได้ด้วยตัวเอง คลิปต่อไปก็จะยังคงนำพระ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ อีกแม่พิมพ์หนึ่งครับ ผมจะพยายาม คัดเลือกพระที่ มีแม่พิมพ์แตกต่างกันมาแสดงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ โปรดติดตามตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ